สู้ภายใต้ความ กดดันสู้ภายใต้ความลำบาก เนี่ยฮะเห็นไหมครับแต่ก่อนนี้ YouTube ของอปสคนเคยเคยติดตามเป็นหลักหลักแสน ก็ถูกปิดไปแล้วก็ต้องเปิดใหม่อดทนสร้างใหม่ ตอนนี้เมื่อสามเดือนที่แล้วสมาคมปกป้องของคุณแพท YouTube ที่คนดูเยอะๆเหมือนกันก็โดนปิดอีก นะฮะ แต่เราก็ต้องสู้ต่อ ส่วนอื่นที่สู้เขาสู้อะไรพูดเรื่องอื่นแต่ไม่พูดอิสลามเพราะอะไรเขากลัวหรือเขาก็คือ ไม่มีใครกล้าแตะ เป็นเรื่องใหญ่มากจนกระทั่งไม่มีใครกล้าแตะไม่มีใครกล้ายุ่ง ส่วนคนที่กล้ายุ่ง กลับมีคนช่วยส่งเสริมนิดหน่อย มันแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าคนไทยเรามันกลายเป็นอะไรกันอ่ะ เออ แล้วก็มีแบ่งอีกนะเออถ้ามาเป็นสายธรรมกายไม่ได้นะเดี๋ยวกลัวจะดีกว่าอ่ะมีไปคุยกับพระองค์นู้นคนนี้ก็ไม่ได้อีกนู่นนี่นั่นเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย แต่แต่ไม่ได้มามาคิดเลยว่าทำเพื่อส่วนรวมบ้างอ่ะ เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวรอ TikTok ก่อนดูนะฮะว่า จะมาไม้ไหนนะฮะจะโดนปิดไหมเนี่ยหมุนอ่านอยู่เนี่ย รอสักครู่นะครับจะดูว่า TikTok มันจะมาแบบไหน เนี่ยแล้วตอนนี้ล่าสุดเป็นไงครับ Facebook ก็มีกติกาใหม่อีกถ้าใครไลฟ์สดเนี่ยฮะเขาจะให้อยู่ได้แค่เดือนเดียว เพราะฉะนั้นที่ดูไลฟ์สดจาก Facebook นะครับ เดี๋ยวหนึ่งเดือนก็ต้องหายไปละ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ยากขึ้นมาอีก นะครับเพราะฉะนั้นผมยังดีว่ามีทีมงานมีน้องๆที่เขาช่วยทำเป็นคลิปสั้นให้แต่ผมก็ต้องจ่ายเงินเดือนเขา แล้วทั้งนั้นทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด แต่ถ้าเกิดทุกท่านไม่ช่วยสนับสนุนมา ให้พวกผมให้ผมเดินหน้าสู้ด้วยเอกสารทำด้วยทุกอย่างทำหมด แล้วกองทัพ ค่าใช้จ่ายอ่ะ คือคือคือจะให้ทำยังไงอ่ะจะให้สู้แบบไหนอะฮะ ให้สู้ด้วยหาด้วยเหรอ นะครับนัจจริยาบอกว่าพอดีห้ามถอดใจนะคะสู้ต่อไปค่ะใช่ครับผมผมไม่ไม่ถอดใจผมแค่คิดขึ้นมา ผมแค่คิดขึ้นมา แต่แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ นะครับคนไทยพุทธเราอ่อนแอกันมากจริงๆอ่ะถึงเวลาต้องย้ายหนีประเทศไปแล้วมั้ง นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่ทุกท่านนะฮะถ้าช่วยกันณตอนนี้มันก็ยังช่วยได้ตอนนี้เรากำลังมาไกลแล้วนะฮะ ยิ่งมากับอปสเนี่ยเราเราเหมือนกับฟุตบอลนะเราเราเราสู้จนเรามาถึงรอบชิงแล้วอะนะครับรอศาลตัดสินน่ะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัดสินถ้าเกิดเราชนะเราก็ได้ไปอีกถ้าเราไม่ชนะยังสู้ต่อได้อีก เพราะเรามีหลักฐานไง นะครับไม่ได้สู้ลอยๆหมดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสทองแต่อยู่ที่ ก๊อกสองก๊อกสามอะฮะจะช่วยกันไหมอะนะครับ